สบายดีเด้อพี่น้องทางไกลทางไกล มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแห้งซี้นให้น้องก๊อฟพี่น้อง เฮ็ดซี้นเนื้อแดดเดียว เฮ้ยพี่น้อง ซี้นขาพี่น้อง มาเฮ็ดแห้งกันเลยบัดนี้ สบายดีเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดซี้นแห้ง เฮ็ดซี้นแห้งให้น้องก๊อฟ <coughs> บ่แม่นแต่น้องก๊อฟดอกพี่น้อง กินเบิดเฮือน จักพ่อจักแม่ เพิ่นบ่อยากกินข้าวก็เลยซื้อซี้นเฮ็ดแห้ง เพิ่นก็ยังไออยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ออกมาโฮงหมอก็ได้ เพราะว่าเพิ่นมักกินน้ำเย็น ห้ามบ่ให้กินก็ไปลักกิน กลับมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ย สู้ยอดวิว เมื่อยท้อ เมื่อยท้อแท้ละ เฮ็ดนากะแล้วแล้ว ช่วงนี้ก็ว่าง มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แล้วกะพอได้ยอดวิว 100 ก็ดี 200 ก็ดี ถ้ายอดวิวฮอด 1,000 แฮ่งดีเลยพี่น้องเอ้ย มีดกันดวงน้อยแฮง ดวงใหญ่แบบ น้องก๊อฟเอาไปลิ้นเหี่ยเบิด เฮ็ดซี้นนั่นแดดเดียว ช่วงหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดก็ท้อพี่น้องเอ้ย หนึ่งมาท้อ สองมาสงสาร สงสารตัวเองแน่ แล้วก็สงสารคนอื่นแน่ เลยบ่มีกระจิตกระใจสิเฮ็ดเวียกพี่น้อง เลยหยุดไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าคนเฮา มันอันนั้นพี่น้องมันเสียความตั้งใจแล้วมันก็เสียหลักซึ่ง ครั้งหนึ่งยังบ่พอยังมีครั้งสองให้ซื่อเสียหลัก มันเลยเสียจุดยืน มันแบบเฮาแบบว่า คือพี่น้องอาจจะประสบปัญหาคือกันเนาะแบบว่า เคยเฮาตั้งใจแล้วเฮาก็เริ่ม
มาเลย
พบความสำเร็จแล้วผัด มาพังละลายลง ต่อนับหนึ่งใหม่ ผัดสิพบความสำเร็จแล้ว เดินหน้าไปด้วยความสบายใจนะพี่น้อง เราเดินหน้าต่อไป ผัด มาถึกคนหักหลัง ก็เว้าให้กันนู่นนี่นั่น เสียใจ ก็เลยบ่มีกระจิตกระใจ อยากก้าวออกอีก แบบว่าอุปสรรค แบบว่ามันอยากเข้ามาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เริ่มทำใจได้แน่ จากเคยสงสารเขา ยอมรับว่าสะอึ้งฮักเขาหลายเด้อพี่น้องเอ้ยฮักคัก ฮักเขาแบบสงสารเขาจากใจจริง แล้วผัด มาสบปัญหาไปในซึ่งก็ จนท้อแบบว่าจน บ่อยากเฮ็ดฮอตคลิปพี่น้องว่าง่ายซะ ถ้าเฮ็ดคลิปผัด สะอึ้งเขายังคิดแบบว่ายังคิดเห็นหน้าครอบครัวเขาอยู่ยังว่าเป็นห่วงเขาอยู่พี่น้อง แบบว่า ยังอยากไปหาเขาอยู่ ยังสงสารเขาอยู่ผัด จักแนวใดพี่น้อง ซึ่งก็เลยตัดสินใจแบบว่า บ่มีกระจิตกระใจอยากเฮ็ดคลิป บ่มีกระจิตใจอยากถ่ายคลิป แต่ตอนนี้เห็น ซื่อเป็นอะไร มันเริ่มทำใจได้ เริ่มปล่อยวางได้ ปัญหาก็คือว่าเดี๋ยวมันผ่านมาเดี๋ยว เวลามันก็สิช่วยเยียวยาของเฮาให้เฮาทำใจได้ ให้ผ่านอุปสรรคตัวนั้นไปได้ ความเฮาสงสารความเฮาฮักเพิ่นเฮาแพงเพิ่นก็ ยังมีอยู่แต่ว่ามันก็ เฮาแบบว่าเฮาทำใจได้ก็เลยว่าปล่อยวางได้เฮาก็ ชีวิตของทุกคนเฮาก็ สิไปห่วงไปใยเขา ก็สิห่วงใยเขาบ่ได้ หนึ่งว่าเขาก็บ่แม่นญาติพี่น้องของเฮา สองมาเขาก็บ่อยากแคร์ความรู้สึกของเฮา เขาก็ปล่อยวาง เฮาก็ปล่อยวาง เห็นหน้ากันพบกันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน แต่ว่าสาวอึ่งผัดเดินหน้าไปบ่ได้ ย้อนว่าเป็นห่วง เมื่อเขาพังวันนี้เฮาก็อยากพังไปนำเขา เออ กูก็อย่า วันนี้ผัดคิดไปคิดมา อันนี้อาชีพของเฮา ชีวิตของเฮา เฮาสิท้อสิแท้ไปผัดลูกเด้พี่น้องเอ้ย เลยว่าเฮ็ดไปอยู่กินแบบครอบครัวเฮาแหละ อยู่กับลูกกับเต้าบาดนี้ มีก็เฮ็ด บ่มีก็อย่าพี่น้อง บ่ไปดิ้นรน บ่ไปหาสงสารผู้นั้นสงสารผู้นี้ดอก สงสารตัวเอง ให้มันรอดก่อน มีแต่สิไปแบบว่าม่วนซื่นเฮฮาบาดนี้ บ่ได้พากันกินซุ่มกินแซวละไปพี่น้อง แบบว่าโศกๆ เศร้าๆ ละบ่เอาละ ไปเห็นคนโศกคนเศร้า ตัวเองแฮ่งเศร้ากว่าเขาอีก เฮาเห็นเขาเศร้าผัด เฮาไปแฮ่งเศร้ากว่าเขา เฮาไปแฮ่งอีดูกว่าเขาอีก นี่แหละพี่น้องเอ้ย ความในใจของสาวอึ่ง จั่งหยุดคลิปไป ความตั้งใจ ตั้งแต่เฮ็ดยูทูบมาในชีวิตสาวอึ่งพังสองเทื่อพี่น้อง พังครั้งที่หนึ่งก็ยังก้าวออกมาได้ พังครั้งที่สองก็เกือบก้าวออกบ่ได้ บ่มีไผผิดไผถูกดอกพี่น้อง แต่ความวางมกวางใจ ความเชื่อเนื้อเชื่อใจมัน ถึงจะกลับมาจูนกันก็ยังจะเป็นอะไร มันบ่สนิทคือเก่าพี่น้อง แบบว่าความฮักของเฮาให้เขาก็ เอ๊ะ โอ้ยตาย มันให้กันแบบว่า ให้กันแบบความระหวาดระแวงพี่น้อง แต่ก็คือว่าเนาะ ถ้าแก้วมันแตกแล้วมันแตก มันก็ยากที่ประสานเข้าหากันได้ ซึ่งก็จนท้อจนบ่อยากเฮ็ดฮอดคลิป ท้อหลาย บ่แม่นท้อยอดวิวเลยพี่น้องเอ้ย ท้อแบบว่า เฮ็ดไปมันบ่สบายใจ ยอดวิวนี่ท้อบ่ก็ท้ออยู่แต่ว่า เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆนับหนึ่งไปเรื่อยๆเฮาสบายใจค่ะ มื้อนี้อันหนึ่งได้100คนเบิ่งมื้ออื่น200คนเบิ่ง300คนเบิ่ง เฮาบ่ได้ท้อได้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าจิตใจเฮามีแนวกุ้มอกกุ้มใจนี่ท้อ ถ้าว่าพี่น้องบ่เบิ่งก็มื้อนี้ได้100ก็เฮาก็ดีใจมื้ออื่นได้200เฮาก็ดีใจ แต่ว่าจิตใจของเฮาฮะให้มันมีความสุข จิตใจเบิกบานคือสะอึงนับหนึ่งตั้งแต่แรกเฮ็ดคลิปของเขา ไปโอนใหญ่เนาะ ซึ่งบ่ได้ท้อได้พี่น้องเอ้ย คนติดตามมัน10คน100คน นับขึ้นไปเฮาก็ มีกำลังใจเฮ็ดเพราะว่าเฮาสบายใจเด้ อยากไปหั่นอยากไปนี่อยากไปถ่ายบ่นั้นอยากไปถ่ายบ่นี้ มาคิดใส่ตอนนั้นคือเฮาบ่ท้อ คือเฮาบ่นั้นมาจุดนี้เฮาท้อ บัดนี้หั่น แนวใดก็อย่า100ก็ตาม สิพยายามเฮ็ดขอเฮ็ดไปมื้อละคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ย คอยเฮ็ดไป มีก็เฮ็ดบ่มีแล้วก็ หยุดไป เอาคิดว่ามื้อนี้100มื้ออื่นอาจจะ150มื้อฮื้ออาจจะ200บางเทื่อก็ หรือสิเป็นแบบนี้ตลอดก็ลองไปสักตั้งหนึ่ง มันสิพังเครือที่3อยู่บ่ชีวิตของเฮา อยู่ในโลกโซเชียล มันบ่ได้พังย้อนพี่น้อง FC ได้พี่น้องเอ้ยพังย้อนตัวอื่นเองนะพี่น้อง พังย้อนจิตใจเฮาเอง พี่น้อง FC ก็โอ้ยขอขอบคุณหลายๆที่เบิ่ง ให้กำลังใจดีพี่น้องก็ดีให้เบิ่งพยายามเบิ่งแล้วว่า สองซึ่งก็บ่มีหยังนะพี่น้องบ่มีแนวสร้างสรรค์แล้วก็บ่มี คือว่า อยู่แบบบ้านๆเฮาแหละอยู่แบบส่ำเฮามีส่ำเฮา เฮ็ดได้หั้นแหละ ให้หรูหราคือ ใหญ่ๆคือเขาก็มันก็บ่หรูหรา เอาแบบสไตล์บ้านนอกบ้านนอกเฮาแหละ มีส่ำใดก็เฮ็ดบ่มีแล้วก็บ่เฮ็ด คนเฮาเฮ็ดหยังก็สบายใจแล้วก็เฮาก็ เฮ็ดหยังมันก็ง่าย ถ้ากุ้มใจทุกข์ใจเนี่ยโอ้ย สิสบายส่ำใดก็ยังทุกข์อยู่หัวใจ นั่นแหละทุกข์ใจหั้นอยู่ยากเนาะพี่น้อง ทุกข์กายหั้นสบาย คือสะอึงเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ทุกข์กายเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ ปัดจิตใจเฮาม่วนเฮาบ่ต้องไปวุ่นวายกับไผ เฮ็ดเวียกมาแล้วกินข้าวกินน้ำนอนพักผ่อนมีแฮงคือเก่า จิตใจเฮาสบายถ้าจิตใจเฮากุ้มนี่โอ้ย กินลาบซีนกินมาเพียก็บ่มีความสุข ตอนนี้หั่น อาจจะได้เริ่มทำใจได้เริ่มปล่อยวางได้ เริ่มอโหสิกรรมให้ตัวเองให้คนอื่น ปล่อยวางกับชีวิต เฮ็ดแห้งให้ลูกชายพี่น้อง ให้ลูกชายให้ตัวเองนั่นแหละ ซีนขามันเด้อพี่น้องงัว ผักเขาเจ้าซื้อให้เมื่อเช้านี้ โอ้ยลืมเบิ่งคลิปคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้าผิดพลาดไปใดกะ ขอโทษขออภัย มาเว้าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะ นะ พอกันคลิปหน้าเด้อ